ขอเชิญพบกับช่วง YO SHO GO
โยโชโก
และวันนี้ในช่วง YO SHO GO จะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วงเวลาความสุข ความเพลิดเพลิน กับสิ่งที่คุณไม่ต้องแสวงหา โดยคุณโยและเฮียโช จะพาออกไปตะลุยชิมช็อปชิลในแบบที่คุณต้องประทับใจ และต้องพูดว่าสุดยอดกันเลยทีเดียว
ช่วง YO SHO GO สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
เขาว่าที่นี่เด็ด
อ้าวเฮียนี่เข้ารายการอยู่เนี่ย
เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวขอชมเลยนะ บ้านริมน้ำที่ เขาเรียกว่าทันสมัยที่สุด
สง่าด้วยนะ
สง่าที่สุดในยุค 70 ปีที่แล้ว
โอ้เดี๋ยวเราจะไปหาพี่ใหญ่ที่เป็นเจ้าของ
โอเค
เล่าให้เราฟังแล้วครับเจอพี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ
อ๋อพี่ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรอต้อนรับเลยโหมาจากชานเลยนะคะชาน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ้ย
ละครับ
แม่น้ำ
ว่ายน้ำมาครับ
เรา
อ๋อ
วันนี้
มาทางเรือป่ะเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะจะให้พี่ใหญ่เนี่ยเล่าให้ฟังข้างในเลยเชิญเลยครับพี่ใหญ่ครับ
ท่าน้ำ ค่ะเดี๋ยวพาชมฮะ
ความสวยงาม
ไป
แต่ก่อนนะคะก็พี่เคยเปิดร้านอยู่ฝั่งนู้นเลยฝั่งตรงข้ามเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะคะชื่อบ้านกระบกในสมัยก่อน
เป็นร้านอาหาร อ๋อ
สักย้อนไปสัก10 ปีแล้วค่ะ
ครับผม
แล้วเจอภาวะน้ำท่วมตอนหลังเราก็หา location ไปเรื่อยๆรวบรัดก็คือผลท้ายก็มาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้นะคะได้มาดูแลบ้านหลังนี้ก็แบบก็เลยสอบถามคนแถวเนี้ยเขาบอกว่าโหเป็นบ้านหลังขาวหลังใหญ่ที่สวยที่สุดในคุ้งน้ำนี้ถูกออกแบบโดยหม่อมหลวงท่านหนึ่งในยุคนั้นนะคะแล้วก็
อืม ครับผม
architect อะไรเนี่ยเขาจะแบบยึดแบบตะวันตกเข้ามาผสมผสานก็เข้ากับยุคของ70
modern ผสมอยู่นะ
ปีที่แล้วก็ไปเข้ากับรัชกาลที่6 ปลายๆเราก็เลยไปรื้อว่าในยุคตอนนั้นเนี่ยมีอะไรที่น่าจดจำลิงก์กัน
ลิงก์กันอ่าฮะ
เป็นเรื่องราวเล่ามานะครับ
ใช่แล้วก็จะเป็นคำที่สวยแล้วก็ทำให้เตะตา
อืมฮึ
ต่อลูกค้าที่แบบจดจำหน่อยนะคะเราก็เลย
ครับผม
จางวางนะคะคำว่าจางวางเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมหาดเล็กนะคะ
มหาดเล็ก
ชั้นสูงผู้ที่เป็นจางวางได้เนี่ยจะต้องมีผู้เป็นการเชี่ยวชาญเฉพาะกิจเราก็เลยจางวางอิ่มก็คงหมายถึง
มหาเล็ก อืมฮึ โอ้เท่มาก
ข้าราชการมหาดเล็กในชั้นนั้นที่เชี่ยวชาญชำนาญรส
โอ้โอ
ในเรื่องรสชาติอาหารพี่ก็ผู
โอ้
้ย
นี่เรื่องราวเลยนะ
กเข้าไปละพี่ก็ผูกให้เป็นเรื่องราวหน่อยเวลาลูกค้ามาก็สนุกไปกับเรา
สุดยอดสุดยอด
เป็นรายการแรกที่ได้มาถ่ายที่นี่
ใช่ใช่รายการ
โอ้โห
จังหวะดีพอดี
แรกเลย หมาดมากเลยนะคะเนี่ย
พี่ใหญ่มีธุรกิจที่ดูแลอยู่ที่ไหนบ้างครับตอนนี้
ก็โดยส่วนตัวนะพี่ก็อยู่ตำแหน่งของ Head Chef นะคะแล้วก็ดำเนินเรื่องของเป็น Chef Director ของแต่ละทุกสาขาออกอยู่ก็ประมาณ5ที่อะค่ะ
ครับ เมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ที่เราไปมาด้วยใช่ไหม
หน้าที่
ใช่ท่าน้ำขวัญ
อ๋อท่าน้ำขวัญฮะท่าน้ำขวัญใช่อันนั้นเขาจะบรรยากาศในเรือแล้วก็มาจางวังอิ่มเนี่ยล่าสุดนะคะ
ท่าน้ำขวัญ จางวางอิม อ่า
แล้วมีที่ไหนครับ
แล้วก็ที่ในเมืองชื่อว่าอำแดงไต้ฝุ่น
ร้านนี้ดัง
อำแดงไต้ฝุ่น
สุขุมวิท
ร้านนี้ดังโผล่ทองหล่อมาเจอเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วย
32 ก็ อันนั้นก็เป็นบ้านเก่า แล้วก็มีบ้านชิดกรุงกุ้งเผานี่ ต้นตำรับสาขาแรกเลยนะคะ
โอ
มาชิดกรุงต้น
อยู่ที่
้
เผา
สามโคกที่5ก็ครัวบุษบันครัวบุษบันนี่จะอยู่ตรง
โชบุษบัน
อ๋อ
สะพานปทุม
ได้ข่าวมาว่าจะมีที่ ต่างประเทศด้วย
อันนี้ก็กำลังฟอร์มงานค่ะกำลัง
สายน้ำแห่ง
กำลังฟอร์ม
ฟอร์มงาน
ชีวิต
งานอยู่บอกได้เมื่อไหร่เราว่ากันนะฮะ
ค่ะไว้เชิญอีกรอบ
ครับ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมได้มาดูบรรยากาศที่นี่นะ
<laughs> ค่ะ
สวยนะครับอยากให้มา
มายังไงเนี่ยพี่ใหญ่ครับที่นี่
มาก
อ๋อที่นี่มาง่ายนะคะผ่านเซ็นทรัลแจ้ง
มายังไง
ครับ
แล้วก็มาข้ามสะพานพระรามสี่
ครับ
เราอยู่ปากเกร็ดนะคะถนนที่จะไปตัดชัยพฤกษ์ลงมาตีนสะพานกลับรถยูเทิร์นแรกเลยค่ะ
ๆอ่าฮะ
ครับ
แล้วก็มาเลี้ยวเข้าซอยวัดบางจาก
มาง่ายมาก
มาง่ายมาง่ายค่ะ
อ๋อ ก็จะชัดเจนอันนี้ชัดเจน
ตามเส้นทางที่เราขึ้นอยู่นี่นะ
ชัดเจนค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มี IG มี Facebook ติดตามได้ตลอด
อืม
เราไปนั่งคุยกันไปไหมครับทานอาหารกันไปนะครับเชิญครับเชิญ
ยิ่งน่าโดน เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญครับ
เชิญค่ะเชิญ
เต็มโต๊ะเลยวันนี้
อ๋อใช่
แล้วมีเสน่ห์ทุกเมนูนะครับ
จัดให้เต็ม เราเอาปูม้าเนี่ยมาผัดเป็นผัดกับใบกะวานคือจานเนี้ยนะคะเขาชื่อปูจางวางเลย
ครับ ปูจางวาง
ปูจาง
กินง่ายเพราะว่าเขา
มีความ
ทุบมาให้แล้ว
เขาทุบมาให้เรียบร้อยใช่เพราะอยากให้น้ำของตัวผัดเนี่ยเข้าไปอยู่
ครบรสนะครับครบรส
ต่อไปนะคะ
เห็นเป็นคล้ายๆสตอฮะ
อันใช่
ขออนุญาตใช้มือแล้วนะครับ
ขออนุญาต
ของเราเนี่ยจะเป็นเอาสตอเนี่ยไปทอดหนึ่งกินหายสองรสชาติดีมากแล้วก็เราเสิร์ฟมาคู่กันเลยชื่อว่าน้ำพริกคู่ตุนาหงัน
นะความมันแล้วก็ตัวน้ำพริกนี่มีความ
ค่ะ
เผ็ดเผ็ดหน่อย
อันนี้จะเป็น
อ๋อ
ของว่างโดยใช้ผักไทยๆของเราเนี่ยนะคะก็จะมี
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ใบชะพูนะคะแล้วก็มีใบยี่หร่าแล้วก็
แล้วอันนี้
ใบยี่หร่าน่าลองมากเลย
อันนั้นเป็นชะอม
ชะอมนะฮะ
ชะอมเหรอลองชะอม
แล้วก็มีใบมะดันด้วย
โอ้
แล้วน้ำจิ้มเป็นอะไรครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอันนี้ก็จะเป็นน้ำสเต๊ะ
ออเดิร์ฟนี้อร่อยนะ
น้ำจิ้ม
อืม อร่อยครับพี่
ถ้าใกล้ๆตัวนี้นะคะเครื่องแกงของทุกตัวของร้านจางวางหรือทุกสาขาเราอะนะคะ
ตัวนี้ ครับ
ตำเอง
ตำเอง
ทุกอันเลย
ดูสีรู้เลยอร่อยเข้มข้น
ใบอะไรนะครับ
แกงคั่วใบลาใบลาคนใต้เขาเรียกสั้นๆก็คือใบยี่หร่านั่นเอง
ใบยี่หร่า
เข้มข้นนะ
ตัวนี้นะคะก็ตั้งใจที่จะเสนอให้เป็นจานหนึ่งที่แบบทานกับข้าวนี่หมดได้เป็นหม้อนะคะก็คือ มะเขือยาวเหยาปลาเค็ม
ข้างหมดเป็นหม้อจริงๆนะอร่อย
ใช่ไหมฮะเพราะว่าคลุกกับข้าว
หวานจากมะเขือ
เราไม่ได้ใช้ชูรสเลยนะคะอาหาร
นี่ฮะ
อันนี้สัญชาติเกาหลีหน่อยปูไข่ดองเนี่ยเราจะมี2แบบคือแบบเกาหลีอันนี้ นะคะซอสดำคือคัดเองสดค่ะ
ปูทะเลสดมาก
เนียนมาก
เพราะบางท่านถ้าไม่ถนัดปูซอสดองเกาหลีแบบนี้ก็มีแซ่บลิ้นเต้นไทย
อันนี้ฮะ
อันนั้น
ปลากระพงแน่นอน
อยากให้ออกมาเป็นในลักษณะของเมี่ยงห่อผัก
อ๋อ อร่อยมากครับ
ข้างหน้าอันนี้นะคะจะเป็น ปลาทู ต้ม
ต้ม
แล้วก็ใส่ใบกะเพราหอมทุบพริกขี้หนูสวนแล้วก็กะเหรี่ยงด้วยที่นี่ครัวปิด 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็นั่งได้ถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
แล้วก็วันศุกร์เสาร์เนี่ยเราจะมีดนตรีไทยประยุกต์แต่เป็นร่วมสมัยนะคะ
เข้ากับบรรยากาศนะ
แล้วก็ชื่อว่าจางวางแบนจานนู้นน้ำปลาหวานมากับกุ้งเผา
น้ำปลาหวาน
อ๋อ
อ๋อ
กุ้งแม่น้ำเผา
เอามา
ใช่ไหมใช
มาพี่นับลุย
ต้องให้ค่รบครับต้อง
ต้อง
นี่ครับ
ให้ครบ
ให้ครบ
มา
มีโอกาสนะคะก็เชิญที่ร้านจางวางอิ่มนะคะ The White Pagoda นะคะมาอิ่มเอมกับอาหารที่แบบหลากหลายแล้วก็เป็นเมนูที่หาทานที่ไหนไม่ค่อยได้นะคะ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ใหญ่นะครับขอบคุณครับ
โอ้พี่ใหญ่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับพี่
ใหญ่ขอบคุณมากครับ
ยินดีเลยค่ะยินดีเลยค่ะ
เรากินกันต่อเลยนะเฮีย
ต่อเลยค่ะต่อ
ไป